การลงเหมืองน่ากลัวจริงๆเลย เสียงขึ้นแบบนี้มาตลอดจริงๆดิ ไอ้บัตรผิด เราได้หินมามหาศาล มาก เรามาเจอที่ได้ไงเนี่ย โอเคหมดแล้วน้ำ เรียบร้อยแล้วแหละ ชืบ ชืบ หวังแค่ อู้ยังรอด อู้ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ไม่ ไม่น่าถือท็อตไว้ในมือเลย เราจะตายอย่างแน่นอน เพราะความซุ่มซ่าม ที่เราถือทอสไว้ เอ้ยเจอของดี หรือเปล่าอ่ะใช่อยู่ ว้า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  น่ากลัวจัง เอาจริงเมื่อกี้มันน่ากลัวมากๆเลย เอาเอา ขอร้องเถอะตัวอะไรก็ช่างอยู่แถวนี้ไว้ชีวิตข้าด้วย ข้าเห็นเจ้าได้บอกไว้ก่อน โผล่มาดิทำไมอยากโดน ธนูยิงอัดหน้า เข้ามานี่เข้ามานี่ สองดาบสองดาบสองดาบ มานี่ดิ นี่ คิดว่าเฟี้ยว ถ้าไม่พร้อมอย่าซ่ากับ TKBKung นะรู้ไว้ด้วย ว้าว้า ไอตัวนี้ไม่ยุ่งไฟไฟอะไรกันไฟอะไรกันไฟอะไรกันไม่ยุ่ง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  นี่นี่มันพอน่าจะยิงเราไม่ได้ ไม่แน่จริงนี่หว่าไปดีกว่า คิดผิดจริงๆถ้าที่มาลงเหมืองใน RLCraft เนี่ย RLCraft ไม่น่าไว้ใจ ลงเหมืองก็ไม่น่าไว้ใจ เผื่อจะมีตัวอะไรก็ได้บินทะลุบล็อกมา Thank you. เรายังไม่มีกระดาษ เราต้องคราฟกระดาษ ถ้าจำได้มันคราฟยังไงวะ มันคราฟไงวะ มานั่นละเริ่มเกิดละไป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 เร็วๆต้องเจอให้ได้อะ ทำไมนี่เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วเนี่ยร้อนแปลกๆร้อนจะตายแล้ว เนี่ยร้อนเนี่ย ทำไมมันร้อนร้อนนะ ต้องโดดลงน้ำอ่ะ น่าจะรอด นี่ไงเจอแล้วเจอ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 แล้ว นี่น้ำสะอาด นี่นี่ทำอะไร ถ่านไม้ มันใช้ถ่านไม้ไม่ใช่ไม่ใช่ถ่านนี้ สวัสดีครับท่านสนใจดูข้าไหมท่านท่าน อุ้ย มันมาได้ไงอะเนี่ย มาได้ไงอะ ไม่ได้สังเกตใช่ไหมนั่นอะ หรือว่ามีอยู่แล้ว เฮ้ยอย่างนี้แล้วก็ดีเลยดิ ทำไมเราไม่เห็นตั้งแต่แรกอะ ไม่ต้องไปสร้างบ้านเองเลยแล้วเนี่ย มีเนี่ย แต่แป๊บนึงตัวนี้ดีมาก ตัวนี้อันตราย ธนู โอ้โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว นี่ทำอะไรไม่ได้ เกือบตายเลย เกือบตายเพราะการอยากได้เวล ต่อไม่ได้นี่หว่า อุ้ยจะว่าไปที่นี่มีเหล็กฟรีให้เราด้วย มีของดีให้เราแต่ ทุกครั้งที่มีของดีจะมีเรื่องร้ายๆมาเสมอ ที่ที่ปลอดภัยที่สุดมักจะเป็นที่ที่อันตราย เสมอ แต่นี่ไม่ใช่ นี่ถือว่าดีนะเนี่ย ไอรอนไอรอนกอเลม ตรงนี้เดี๋ยว วันนี้ไอรอนกอเลม ที่นี่มีของให้เราเยอะแยะมากมายมาก แต่ว่าเราจะเก็บของที่มันเป็นขยะสำหรับเราออกไป เก็บเข้าไป ไม่ขยะสำหรับเรา ทิ้งไปให้หมด เพราะมันไม่มีประโยชน์ อืม เข็มทิศ Thank you สเวล เอ้ย ป้ายชื่อ แอปทาง มันมีชั้นใต้ดินด้วย ถ้าจำได้นะเนี่ย หืม มีนี่ด้วยเหรอเนี่ย ใครเปิดปิดประตูเล่นน่ะ อย่าให้รู้นะ แอปเปิลจุย แอปเปิลจุย <gasps> โอ้ น่ากิน <laughs> พักนอนที่นี่สักพัก ก็น่าจะได้ นอนที่นี่สักหน่อยแล้วกัน ขอบคุณสำหรับน้ำดื่ม อาหาร ใครเปิดปิดประตูเล่นเนี่ยมันน่ารำคาญ ใครที่อยู่ตรงนั้นกรุณายกเลิก การเล่นของท่านด้วย ได้เยอะด้วย สิบเอ็ด location armor เออใช่แต่ก็ได้เท่ากันแต่นี่เท่กว่า เจ้าเนี่ย ท่านที่อยู่ตรงนั้นกรุณายกเลิก ยกเลิกการเล่นของท่านด้วย ขอร้อง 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 อ่า thank you ขอร้อง ขอน้ำองุ่นไปกินสักอันหน่อยแล้วก็แล้วกัน This is a pet. This is a tan. Wow. This is a leg. This is a blonde ingot. เฮ้ยพาสเตอร์ ของดีสำหรับเราแต่แต่พาสเตอร์นี้ แต่พาสเตอร์นี่เราใช้ไม่ได้เราใช้ได้แต่พาสเตอร์นี้ ถือว่าดีอะ พาสเตอร์นี้ช่วยเราได้ ไม่เอาดีกว่า เราพอก็พอเดินได้อยู่ถ้าเราบาดเจ็บเกินไปจนเรา นั่นไม่ได้ เว้ย